ประเด็น อื่นๆเนี่ยที่อยากจะ ชวนดรคุยอะค่ะก็คือเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องคลังสินค้าคลังสินค้าโคเชนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะดรไปเห็นที่ไหนที่ว้าวๆจะมา รบกวนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ โกดังสินค้าของจีนในยุคหลังนะ
ค่ะ
มันพัฒนาไปไกลมาก นะผมบอกมันไกลมากนะครับเราเคยได้ยินเนี่ยว่าเขาใช้หุ่นยนต์ในการเคลื่อนย้ายสินค้า
ค่ะ ค่ะ
บางทีผมไปดูงานบางที่นะ
ค่ะ
ครับ มันปิดไฟโกดังสินค้า
ค่ะ
เสร็จแล้วเฮ้ย เรามาดูงานน่ะมันทำไมมันปิดไฟวะมันไม่ต้อนรับเราเหรอ เขาบอกว่า เรายืนอยู่นอกห้องอยู่นะในห้องกระจกนะ ก็บอกว่าสังเกตดูดีๆฟังเสียงดู
ค่ะ
หุ่นยนต์เขายังทำงานอยู่
อืม
คือเขาสามารถที่จะบริหารจัดการโกดังสินค้าเขานะโดยใช้หุ่นยนต์ โดยที่ไม่ต้องใช้แสงสว่างจากไฟฟ้า
อืม
นะเรื่องแสงสว่างอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราไปสัมผัส แน่นอนอีกอันหนึ่งที่เรารู้ก็คือจีนในยุคหลังเนี่ยโกดังสินค้าเนี่ยเขาทำแนวดิ่ง อย่างมีประสิทธิภาพ โอ้เขาลงทุนโกดังสินค้าเนี่ยผมคิดว่าไอ้แร็คที่เขาขึ้นอะไรพวกนี้เนี่ยมันเหมือนกับการสร้างตึกเลย
อืม
คือมันรับน้ำหนักแบบมโหฬารมหาศาล แล้วแต่ละชั้นที่จะไปเก็บของเนี่ยคือสมัยก่อนเราก็เอาโฟล์คลิฟต์เอาแขนยาวๆใช่ไหม ขึ้นไปหยิบสินค้าชั้นนู้นชั้นนี้ลงมา
อืม อืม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 
เดี๋ยวนี้พวกนี้ในเมืองจีนล้าสมัยแล้วครับ
อืม
มันมีหุ่นยนต์ครับ
ค่ะ
เกาะขึ้นไป
ฮะ
แล้วไปหยิบสินค้าเหล่านั้นลงมาจากข้างบน
เหาะเหรอคะ
หรือ ถ้าสินค้าเล็กๆนะมันไปหยิบมาเลยมันโทษนะมันเป็นตัวเหมือนโทษนะเหมือนสุนัข
อ่ะ
มันก็ไต่ขึ้นไป ตามแร็กเนี่ย
อ่า
แล้วก็ขึ้นไปหยิบสินค้านั้นตามออเดอร์ที่ได้รับคำสั่ง
อ่า อ๋อ
หรือบางส่วนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับตัวไอตัวหุ่นยนต์เคลื่อนที่ ที่มันอยู่ในแต่ละชั้นพอมันได้รับคำสั่งปุ๊บมันก็จะ
อ่า อืม
move ไปในจุดต่างๆแล้วก็ไปเอาออเดอร์นั้น ลงมา แล้วบางทีมัน
อืม
mix กัน
อ่า
ได้ นะครับเพราะฉะนั้นกรณีสินค้าเนี่ย การ treat กรณีของสินค้าที่ต้องอาศัยบริการ cold chain มันอาจจะอยู่ในพื้นที่หนึ่งเลย แยกออกจากกันโดยที่สินค้าอาจจะปะปนกันหลายประเภท
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาสามารถดูแลนะครับโดยอาจจะแยกโซนนิดหน่อยเพื่อการคุมอุณหภูมิเพื่ออะไรต่างๆที่เหมาะสม นะกับแต่ละประเภทของสินค้า นะครับพวกนี้เกิดขึ้นนะอย่างแพร่หลายในเมืองจีนครับ
อืม โอ้
นะครับ
เทคโนโลยีพวกนี้ไม่ทราบว่าเข้ามาในไทยบ้างหรือยังคะดรคะ
เห็นมีรายใหญ่ๆของบ้านเรา นะครับที่ก็ไปเอาเทคโนโลยีบางคนก็อาจจะไปเอาจากของญี่ปุ่นมาต่างๆผมจะเรียนว่าไปเอาของจีนเนี่ยของจีนทั้งถูกทั้งดี นะครับเพราะว่าเขาผ่านระบบ
อื ม
การพัฒนาของเขาอะ ที่มันต้องรองรับความต้องการมหาศาลในแต่ละวันเนี่ย ได้เนี่ยแสดงว่ามันผ่านการทดสอบ นะก็ลองดูครับเราอาจจะวันหลังไปดูงานแล้วไป พูดคุยอาจจะไปงานแสดงสินค้าใหญ่ๆ
อ่า
นะทางด้านโลจิสติก
ดรจัดสิคะจัดชวนพวกเราไปดูงานโลจิสติกใหญ่ๆเปิดหูเปิดตานอกจากชวนคุยในเรื่องของ round table ตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
สิบปากว่าก็ยังไม่เท่าตาเห็นใช่ไหมคะสิบตาเห็นก็ไม่เท่าไปลองดูไปลองจับสัมผัสกับเขาเลยนะคะ
ครับ
เราจัดกับศรีปทุมด้วยก็ได้นะคะดร
ครับยินดีครับนะเดี๋ยวเราจัดทริปไปแล้วไปดูนะเดี๋ยวผมเลือกออกแบบให้เหมาะๆนะกับพวกเรา
อืม นะ อ่า
นะครับเราจะได้ไปดูอะไรหลายๆอย่างไปดูไอ้รถไร้คนขับนะที่ไว้ทำส่งสินค้า
ค่ะ
last mile นะตามชุมชนเมืองก็ได้ นะพวกอีคอมเมิร์ซบ้านเราอ่ะมันสิงมอเตอร์ไซค์ไหมส่งที่นู่นที่นี่
ว้าว อ่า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 ค่ะ
นะที่เมืองจีนเนี่ยบางที สมมุติว่าหมู่บ้านหนึ่งอ่ะเราบอกหมู่บ้านนะขึ้น complex ชุดหนึ่งเนี่ยบางทีมัน 20-30 ตึกอ่ะ
อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
ไอคอนโดเขาเนี่ย20-30 แท่งอ่ะโครงการใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันใช้รถพวกเนี้ยในการส่ง
ค่ะ
คือมันเอารถขนของใหญ่มามันรู้ว่าออเดอร์ทั้งหมดในพื้นที่ตรงเนี้ย นะส่งอะไรสั่งอะไรบ้างเขาก็ขนมาในคันเดียวพอขนมาปุ๊บเขาก็จะมีจุดรับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เอาไอ้เนี้ยใส่รถไร้คนขับ
อ่า
นะแล้วก็วิ่งไปตามตึกต่างๆเอาไปส่ง
อืมโอ
หรือตามโรงงานอุตสาหกรรม
้
นะเขาก็จะใช้พวกนี้ในการขนส่งชิ้นส่วนอุปกรณ์เพื่อเข้าสู่สายการผลิต
อืม อืม
นะเพราะมันแม่นยำกว่ามันรู้ว่ามันจะมารับอะไรเมื่อไหร่อย่างไรแล้วไปส่งเข้าสู่สายการผลิต
อ่า โอ้
นะในชั่วโมงไหนนาทีไหน
โอ้ อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าเราก็อาจจะไปดูงานพวกนี้ได้ นะครับ
คงจะจัดทริปเดียวไม่ไหวหรอกค่ะด็อกเตอร์เพราะว่ามันมีระดับเขาเรียกว่าเด็กอนุบาล
ครับ
ก็มีเด็กประถมก็มี
ครับ
มัธยมก็มีเด็กที่จะต้อง สู่มหาวิทยาลัยระดับ การแข่งขันสูง
ครับ
ยังไม่รวมถึงแนวที่เราจัดเรื่อง
ครับ
cold chain กับแบบ แต่ละประเภทอะค่ะดรคะ
ผมเคยพาพี่วรภาไปดูท่าเรือหยางซานหรือยังท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ
ยังค่ะดรค่ะ
ยังเลย โอ้ท่าเรือหยางซานตอนเนี้ยเฟสที่4นะมัน fully automate ไร้คน
อ๋ออ๋อ
ไร้คน เลยนะ
no man no man port
no man นะครับเอาเครนจับตู้คอนเทนเนอร์ลงแคร่ก็ไม่มีคนขับก็วิ่งอัตโนมัติผ่านสแกนเอ็กซเรย์ผ่านเครื่อง
อืม ค่ะ
เอาไปวางจอดไว้ตรงไหนมันจำได้หมด ที่สำคัญคืออะไรไหม
อืม
รถบรรทุก
ค่ะ
ที่มาขน ก็เป็นรถบรรทุกไร้คนขับ
ฮะ แล้วมันจะไปวิ่งเข้าเมืองเข้าชุมชนได้เหรอคะ
มันวิ่งเข้าไปคือท่าเรือหยางซานเนี่ยเป็นท่าเรืออยู่บนเกาะนะ
อ่า
มันห่างจากฝั่งอ่ะ 32.5 กิโลเมตร
อ่า
เลนขวาของสะพานที่วิ่งไปเนี่ย
ค่ะ
นะครับเขาบอกเลยว่าเป็นเลนสำหรับรถไร้คนขับรถบรรทุกไร้คนขับ
อ๋อ
พอไอ้รถพวกนี้เนี่ยวิ่งไปลากไปเอาตู้ใส่มาปุ๊บมันก็จะลากแล้วมันก็จะวิ่งมาแล้วถามว่าวิ่งไปไหนมันก็จะวิ่งมาที่จุดต้นทางที่เมืองหลิงกัง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะซึ่งเป็นเมืองแรกเป็นศูนย์รวมและกระจายสินค้าจุดแรกของท่าเรือหยางซาน
อืม
ซึ่งเราไปดูงานบริษัทโลจิสติกที่นั่นก็ได้นะโอ้โหบริษัทยักษ์ใหญ่อะไรต่างๆของโลกอยู่ที่นี่หมดครับ
อืม อื
นะครับ
ม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเป็นน้ำจิ้มล่อ
เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ทำให้พวกเราได้เห็นภาพเอ้ยมันมีอะไรให้น่าดูเยอะมาเยอะเลยที่เมืองจีน
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ มันมีคือจริงๆก็ไม่ได้ไกลนะคะดรแล้วก็เราคิดว่า Logistics cold chain ของจีนเนี่ย ตอนนี้ก็เรียกได้ว่า ทันสมัยอยากจะให้ มีถ้ามีโอกาสก็ อยากจะ พากันไปดูงานนะคะ
ครับ
แล้วก็ในฐานะที่วันเนี่ยก็เป็นประธานขับเคลื่อนกำลังคนสาขาโลจิสติก แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นสาขา
ครับ
cold chain ค่ะดร
อืมอืมครับ
เราอ่ะก็อยากที่จะ เป็นไปได้เนี่ยเราก็อยากจะลิงก์นะคะหลักสูตร cold chain นะคะ ให้กับ อาชีวะแล้วก็อุดมศึกษาของไทยค่ะดรค่ะ
โอเค
ซึ่งตัวเนี้ย ยังไงประเทศเราก็เป็นประเทศที่เป็น wellness กับ tourism ใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างการประคบลูกประคบ อะไร ดูแลสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าได้ความรู้หรือได้มีการแลกเปลี่ยนในระดับ การศึกษาด้วยนะคะ
ครับ
นะคะก็น่าจะดีอย่างศรีปทุมตอนเนี้ยอาจารย์สุวัฒน์คะเราเปิด cold chain รุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะดรคะอาจารย์สุวัฒน์คะ
ขอผมนับก่อนครับพี่วัน ประมาณสัก3 หรือ 4นะครับ นะ
สามและสี่แล้วเนาะ
ดร.สุวัสดิ์สวัสดีครับ
สี่นะ
เมื่อกี้ผมเห็นแวบเข้ามาอีกทีเรากำลังคุยอยู่เลยไม่ทันได้ทักทาย
สวัสดีครับดรไพจิตร ใช่ครับ
อืมค่ะ ค่ะพี่วันก็เลยบอกว่า
ได้ครับผมรับโจทย์อันนี้ผมรับโจทย์อันนี้ไป
น่าจะ อ่า
นะครับแล้วเดี๋ยวลองดูแต่ว่าพี่วรภาแตะประเด็นเรื่องคน นะครับในเมืองจีนก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรเขาเช่นกัน
ค่ะ
แล้วพอโคลเชนมันเติบโตแรงเนี่ย
ค่ะ
นะเขาก็กำลังเร่งพัฒนาคน นะเพื่อจะป้อนเข้า อุตสาหกรรมโคลเชนเช่นเดียวกันนะที่เมืองจีนก็เป็นหนึ่งในความท้าทายของเขาเพราะเขาต้องการวิธีการปฏิบัติการกำกับดูแล
อ่า
นะสินค้าอย่าง มีมาตรฐานและเป็นมืออาชีพเช่นเดียวกัน
ค่ะไม่ทราบว่าที่หอการค้าไทยในจีนนะคะ
นะครับ ครับ
ลิงก์เรื่อง cold chain กับวิทยาลัยไหนหรือยังคะ
ยังไม่ได้ลิงก์ครับ
อ
นะ ถ้าในืเมืองไทยเนี่ยก็สงสัยต้องให้เกียรติศรีปทุมนะเดี๋ยวพูดอยู่ในเวทีศรีปทุมต้องไม่ให้เกียรติอาจารย์สุวัฒน์
ม
<laughs> และคณาจารย์ก็จะแย่
<laughs> อาจารย์กบ
ครับแต่ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยก็ผมเรียนตรงๆว่าเราเนี่ยที่หอการค้าไทยในจีนเนี่ยเราเปิดกว้าง
นะคะ
นะเพราะเรามองเรื่องการพัฒนาที่มันจะเป็นประโยชน์กับประเทศ
ค่ะ
ส่วนฝั่งเมืองจีนเนี่ยนะเราพร้อมนะท่านอยากจะให้ไปเชื่อมกับที่ไหนอยากจะไปดูงานที่ไหนนะเดี๋ยวเราไปเชื่อมไปขยายความร่วมมือนะครับแล้วเวลาคณะไปเราก็อาจจะถือโอกาสนะไปกระชับความสัมพันธ์กันอะไรกันนะแล้วอาจจะพัฒนาหลักสูตรร่วมก็ยังได้นะในอนาคต
ค่ะ ค่ะ อืม น่าวันว่าน่าจะต้องมีนะคะ
ครับ ได้ครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะโอเคค่ะวันนี้คุยกันสนุกมากเลยค่ะไม่ทราบว่ามีคำถามจากผู้ฟัง ไหมคะ
หรือใครอยากแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆบางท่านอาจจะไปเห็นอะไรที่น่าสนใจจะได้มาแชร์กัน
ใครอยากแลกเปลี่ยนก็คือ ค่ะดรนาโน ใช่ค่ะดรเนาเนี่ยก็ดูแลเรื่องของ เอ่อ โคเชนของสินค้าเวชศาสตร์อยู่นะคะค่ะ ค่ะก็เป็นผู้ เชี่ยวชาญนะคะในเรื่องของ โคเชนอยู่ค่ะ เผื่อพี่เนาจะแลกเปลี่ยนนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฟังอยู่ค่ะพอดีเป็นหวัดนิดนึงวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะเป็นหวัดนิดนึงทันสมัยนะคะฝนตก
<laughs>
ค่ะ
อาจารย์หมอมีอะไรไหมคะอาจารย์หมอ พอดีมีอาจารย์พรทิพามาอยู่ฟังด้วย
อ๋อเหรอคะ
ดีค่ะพอดีกล้องมันเสียนะคะก็
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะที่แชร์ประสบการณ์ก็ได้ฟังข้อมูลเกี่ยวกับเพราะว่าเมื่อก่อนเมื่อสักปีที่แล้วอะค่ะจริงๆก็ได้ทำวิจัยเกี่ยวกับ cold chain ที่เป็นทุเรียนด้วยมังคุดด้วยนะคะในประเทศไทยนะคะจากสวนของชุมพรแล้วเราก็เอาขึ้นมาที่กรุงเทพเป็นทุเรียนที่ปอกเปลือกแล้วแกะเขาเรียกว่าผลสดอะนะคะแกะออกมาแล้วก็ขายอะค่ะเพราะว่าเราก็ดูว่าเกษตรกรเขาก็อยากจะรู้ว่ามันต้องเก็บยังไงมันถึงจะได้
ครับ
แต่คือโจทย์เนี่ยมันก็ท้าทายยังไม่สู้กับโจทย์ที่ไปเมืองจีนซึ่งจริงๆทางทีมวิจัยเราก็ได้ไปที่ลงทุเรียนด้วยแล้วก็ไปดูว่าไปถึงจีนยังไงทีแรกก็กำลังเขียนคิดเหมือนกันนะคะว่าจะเขียนขอทุนอยู่นะคะแต่ว่าทางนักวิจัยที่ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน post harvest เขาก็บอกว่า ทำทุเรียนเนี่ยมันยากมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของปัญหามันไม่ใช่แค่ cold chain เดียวมันเป็นเรื่องของความสุกความแก่ของทุเรียนด้วยนะคะแล้วก็มันก็มีปัจจัยหลากหลายมากเลยซึ่งอันเนี้ยถ้าพูดน่าจะต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญมาพูดเรื่องนี้เลยนะคะว่าจะต้องทำยังไงแล้วก็ ทำให้ทราบว่าตอนที่ทุเรียนไปถึงจีนน่ะเห็นเขามีพูดเหมือนกันว่าพอดีได้คุยกับคนจีนนะเขาก็บอกว่า บางกลุ่มเนี่ยผู้ที่เป็นลูกค้านะเขาก็ชอบด้วยที่แบบไปถึงมันก็เละแล้วก็กินได้เลยเหมือนแบบแล้วเขาก็บอกว่าเขาสามารถมาเคลมด้วยว่ามันอ่ะมันไม่ได้คุณภาพแล้วได้ราคาถูกแต่เขาก็เอาไปขายแพงได้นี่ไม่แน่ใจว่าจริงว่านะนี่คือคนจีนเขาพูดมาเขาเหมือนแบบประมาณว่าฉันก็ชอบแบบนั้นแหละเพราะว่าสมมุติว่าเราตกลงราคานี้พอมันไปถึงปลายทางมันเละแล้วแต่มันขายได้เพราะคนจีนเขาชอบแบบนี้แล้วเขาก็เหมือนไปเคลมด้วยว่าเนี่ยมันเกรดตกแต่เขาก็ขายได้ราคาดีก็เลยอ้าวอันนี้มันเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งก็คือน่าจะต้องมีทีมนักวิจัยก็ไปเก็บดูว่า
<laughs>
consumer behavior กับสถานการณ์ที่มันไปถึงปลายทางแล้วมันเป็นยังไงนะคะแล้วก็จริงๆทางทีมก็ทำพวก
ครับ
data logger นะคะที่ติดแต่มันติดปัญหาว่าถ้าเราจะเอา data ที่มันเป็น real time มันไปไม่ได้มันระหว่างประเทศอะค่ะก็ติดปัญหาเรื่องของ พวกอินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะคะก็คิดว่าแต่ว่าเป็นสิ่งที่น่าท้าทายแล้วก็พอดีเป็นอยู่ในกรรมการคณะอนุของโลจิสติกก็จะมีทีมของทางดร.วรยานะคะก็น่าจะกำลัง หา หัวข้องานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับทุเรียนด้วยค่ะโลจิสติกทุเรียนดูรวมถึง cold chain พวกนี้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะได้นำข้อมูลไปให้กับทางอาจารย์เวลาเขาระดมสมองจะได้เรียนเชิญทุกท่านที่เกี่ยวข้องน่าจะได้หัวข้องานวิจัยดีๆให้กับประเทศไทยหลายหัวข้ออยู่นะคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอย่าลืมเรื่องสมุนไพรด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะจริงๆเคยทำสมุนไพรไทยเมื่อหลายปีก่อนตั้งแต่ทุนของสกวตอนนี้สกวไม่ได้เป็นผู้ให้ทุนก็ตอนนั้นทำพวกตะไคร้กับอะไรนะไอ้ ตะไคร้กับอีกตัวหนึ่งนะหลักๆเราก็เห็นว่าจริงๆมันมีศักยภาพแล้วเราก็ได้ไปเก็บข้อมูลถึงดูไบเลยนะ <laughs> ไปดูไบ
ว้า
โอ้
ว
ใช่เราก็ไปดูเรื่องสปาด้วยเพราะว่ามัน value added แล้วก็ตอนนี้จริงๆพวกสมุนไพรไทยยังไม่ว่าจะช่วงโควิดมาฟ้าทะลายโจรไปลงพื้นที่อะค่ะเก็บข้อมูล ชาวบ้านที่เขาทำสมุนไพรไทยเองเขาบอกเขาไม่เป็นโควิดเลยนะคะเพราะว่าอยู่กับฟ้าทะลายโจรทั้งวันคือมันแบบมันอยู่กับยาทั้งวันมันก็ไม่ติดก็เลยบอกเออไปหลายที่เขาก็บอกว่าอย่างนี้กันหมดนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ช่วยคนไทยได้เยอะค่ะที่เราไม่ได้หมายถึงเรา
อืม อืม
save ชีวิตได้เยอะก็เพราะสมุนไพรไทยด้วยค่ะก็
อืม
น่าผลักดันนะคะ เขาก็มี
คือที่วันส่งเสริมเรื่องสมุนไพร
นี่ก็ รับประทานฟ้าทะลายโจรมา3 มื้อแล้วค่ะคุณวรภา
โอ้เยี่ยมเลย
ฟ้า
หนาว
ค่ะเอา
ทะลายโจรมา 3 มื้อแล้วค่ะ
อีก4 วันถ้าหายแน่นอน ไม่เกิน5 วัน ถ้าเกิน5 วันก็ไม่กินแล้วนะแล้วก็จะหาย
ก่อนหน้านี้เคยได้มีโอกาสทำเรื่องตลาดกลางการเกษตรกับดร.พรทิพาเนี่ยค่ะแล้วก็รู้สึกจะช่วยอาจารย์กระทรวงพาณิชย์ใช่ไหมอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ก็สมุนไพร
นะคะที่เราเป็นศูนย์รวบรวมพวกสินค้าเกษตรแล้วก็ พัฒนาเรื่องระบบ โครงข่ายโลจิสติกส์ให้พวกเขาอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เรื่องของทุเรียนลำไยผลไม้ข้าวอะไรก็เป็นเรื่องที่สำคัญก็จะเลือกสินค้าที่เป็นอันดับสำคัญสำคัญแล้วก็สินค้าที่เป็น
อืม ค่ะ
strategy ประมาณนี้ค่ะในการศึกษาในประมาณนี้ค่ะ
อันนี้รวมถึงไปจีนด้วยไหมคะพี่นาว
มีไปญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะเราไปดูตลาดกลางตอนนั้นมันก็หลายปีมาแล้วค่ะก็ไปดูเรื่องตลาดปลาใช่ไหมอาจารย์เนาะ อาจารย์ก็ไปตลาดปลาแล้วก็
แล้วเราไปดูตลาดซึกิจิ
มีไปปศุสัตว์ที่ออสเตรเลียอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีเนเธอร์แลนด์นะอาจารย์นะใช่ไหมคะที่
อืม
ใช่ค่ะเนเธอร์แลนด์ก็ไปดูตลาดประมูลดอกไม้อะค่ะ
เป็น ตลาดประมูลดอกไม้น่าสนใจนะคะเพราะว่าเป็นเรื่อง
อืม
bidding process ที่เป็นอะไรที่ สินค้าที่เป็น perishable product พวกนี้ค่ะก็มีพวกนี้ในเรื่องการศึกษาอยู่นะคะแล้วก็อาจารย์ก็ทำหลายเรื่องก็เอามารวบรวมอาจจะ
อืม
เรียกว่าย่อยออกมาเป็นอะไรที่เป็นประเด็นสำคัญสำคัญสำหรับเรามาพัฒนาต่อยอดได้ก็ดีอะค่ะ
ค่ะดีจังเลยค่ะที่ดรเนาได้พูดถึงนะคะ น่าจะเป็นอะไรที่มาขยายอีกหนึ่งประเทศนะคะก็คือประเทศจีนนะคะโดยที่เอาองค์ความรู้เดิมที่เรามี ในหลายๆประเทศเนี่ยมาต่อยอดเพราะว่าเท่าที่ฟังเนี่ยก็เป็นประเทศคู่ค้าทั้งนั้นนะคะค่ะแต่ตอนนั้นจีนอาจจะ ยังคือตอนมันคงถึงเวลาที่เราต้องมาโฟกัสในความร่วมมือกับจีนนะคะค่ะจะได้มาต่อยอดกันค่ะค่ะ
ปี
ทำโปรเจกต์
หน้าก็ครบรอบ50 ปีความสัมพันธ์ไทยจีนอยู่ด้วย
ค่ะ
อ่า
อ่า
นะ
ใช่ใช่
เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีคือ
ค่ะ
ค่ะ
ผมเรียนเสริมอย่างนี้ ผมคิดว่า ถ้า ทางอาจารย์สะดวกเนี่ยลองทำงานวิจัยคล้ายๆกันอย่างเงี้ยนะฮะแต่ขยายกรอบไปยังตลาดประเทศจีน
ค่ะ
โดยอาจจะใช้วิธีการรวบรวมข้อมูลคือวันนี้เรามีคนที่ทำเรื่องทุเรียนทำผลไม้ส่งไปจีนเยอะแยะเลย
ค่ะ
นะครับเราอาจจะสัมภาษณ์เขา
ค่ะ
อย่างเข้มข้นหน่อย นะวันนี้คนผู้ประกอบการไทยลงไทยจำนวนมาก ไปเดินทางไปสำรวจเองนะฮะคือโทษนะฮะเขาไม่รอเขาต้องทำมาหากินมาง่ายๆเพราะฉะนั้นเขาจะมีโน้ตฮาวของเขาเนี่ยในระดับหนึ่ง เมื่อสักครู่ที่อาจารย์พรทิตาเกริ่นไว้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ผู้ส่งออกไทยเรา นะครับ ส่วนหนึ่งยังคง happy ที่บอกว่าเอ้ยทุเรียนส่งไปอ่ะนะโทษนะตูดแตกยังคงขายได้ทำนองนั้น
อืม
เหตุผลเพราะว่าโลจิสติกในอดีตเนี่ย นะมันไม่มี cold chain หรือมันมีน้อยมีจำกัดอันที่สองมันใช้เวลาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับไปถึงปลายทางเราเลยต้องพูดว่าเราเหมือนกับเราไปหลอกผู้บริโภคว่าไอ้ตูดแตกนี่คือกินได้
อืม อืมอืม
นะครับแต่วันนี้เราสามารถทำโลจิสติกเข้าไปสู่ตลาดจีนได้ในเกือบทุกพื้นที่หลัก นะครับโดยที่ทุเรียนยังอยู่ในสภาพที่ดี
อืม
นะครับจะตัด 7-80% ต่างๆแล้วก็ส่งไปเพราะมันมี cold chain รองรับนะเพราะระยะเวลาในการขนส่งมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะ
ค่ะใช่
สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมถึงเรียนว่ามันอาจจะทำให้เราสามารถสร้างตลาดอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
นะที่อยากจะทานทุเรียนที่มันห่าม
อืม
นะคือไม่สุกขนาดนั้น แล้วมันจะทำให้เราสามารถขยายอุปสงค์ของการบริโภคทุเรียนคือผมดูจากตัวผมเองถ้าผมทานทุเรียนแบบ สุกมากๆนะเละนะผมอาจจะทานแค่เม็ดเดียวฮะ
อืม อืม
แต่ถ้าผมทานทุเรียนห่ามผมอาจจะทานพลูหนึ่งอะไรเงี้ย
โอ้โห เขาเรียกว่า
ค่ะ
กลยุทธ์ใหม่เนี่ยบริโภคมากกว่าเดิม
เคยมีคนเล่าให้ฟังไหมครับว่า คนจีนเนี่ยอย่างว่าเด็กนักเรียนจีนนะ เวลาเขาอยากจะทานทุเรียนเนี่ย นะเขาทำยังไงรู้ไหมฮะเวลาเขาอยู่หอกันเนี่ย
ทำยังไงคะ
ผมไปแอบดูลูกน้องนะที่แต่ก่อนทำงานด้วยเขาพาไปดูงาน ไปดูพฤติกรรมการบริโภค เวลาเขาจะซื้อเขาอยากจะกินทุเรียนกันเนี่ยเขาจะลงขันกัน แล้วเขาจะจับฉลาก นะ
ค่ะ
จับฉลากอันแรกคือจับฉลากว่าใครจะเป็นคนขี่จักรยานสมัยก่อนไม่มีจักรยานไฟฟ้าเยอะเท่าไหร่ก็จะปั่นจักรยานไป
อ่าค่ะ ค่ะ
นะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไปที่ตลาดค้าส่งหรืออะไรก็ตามนะแล้วไปซื้อทุเรียนมา
อืม
อันที่สองจะจับฉลากห้อง ว่าจะใช้ห้องใคร
อืม
นะในการกินทุเรียน
<laughs>
แล้วเวลาเขาซื้อทุเรียนมาเสร็จปุ๊บนะฮะ เขาจะปูกระดาษหนังสือพิมพ์ นะฮะกลางห้องเนี่ย แล้วก็ทุ่มทุเรียนลงพื้น
อ่ะ
ทุ่มนะฮะเขาทุ่มให้มันแตกอ่ะ
<laughs>
เพราะว่าเขาแกะไม่เป็นอันนี้ก็ส่วนหนึ่งหรืออาจจะโทษนะส่วนใหญ่วันนั้นที่ไปดูก็เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
มันอาจจะมีหนามมีอะไรต่างๆเขาก็ใช้ทุ่มมาเลยแล้วก็เปิดฉีกทุเรียนแล้วก็กิน นะไอ้ห้องนั้นมันก็จะเหม็นหน่อยว่าง่ายคะคลุ้งหน่อยมันถึงต้องถูกจับฉลาก แต่ปัจจุบันไม่ต้องเป็นแบบนั้นละเดี๋ยวนี้คนจีนเก่งโหทำเครื่องปอกทุเรียนทำอะไรต่างๆหลายอย่าง นะครับซึ่งผมคิดว่าแม้กระทั่งไอ้ทุเรียน
อืม อืม
ที่เป็นแช่แข็งนะแกะพูแล้วส่งเข้าไปเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจ ในวันนี้เนี่ย เราไปถามแอบทำวิจัย คนจีนส่วนใหญ่ยังรู้สึกว่า ซื้อทุเรียนแบบเนี้ยแบบแกะพูแล้วเนี่ยแช่แข็งมาเนี่ย นะมันแพง เขาจะรู้สึกอย่างนั้น นะครับแต่เขาลืมนึกไปว่าไอ้ตอนเขาซื้อทั้งลูกเนี่ยมันมีเปลือกด้วยอะไรด้วยเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมันจะไม่ต่างกันเท่าไหร่
อืมอืม
จริงๆแล้วถ้า
ค่ะ
อืม
เราทำการตลาดหน่อยนะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าไอ้ซื้อแบบนี้แกะพูแบบนี้แล้วคุณซื้อในราคาเฉพาะเนื้อเท่าไหร่เนี่ย สักพักเดียวเมื่อเศรษฐกิจจีนฟื้นกลับคืนมานะ ตลาดเนี่ยจะเปิดกว้าง และจะทำให้เราสามารถ ส่งทุเรียนไปขายในรูปแบบใหม่ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ทำ
อืม
branding ง่าย เพราะทุเรียนบ้านเราเนี่ยไม่มีแบรนด์ครับ ไม่มีแบรนด์
ค่ะใช่
อืม
วรภาไม่มีแบรนด์ไพจิตรไม่มีแบรนด์อะไรต่างๆ
ใช่ ใช่ใช่
ก็รู้แต่ว่าจากไทยเดี๋ยวทุเรียนหมอนทองอะไรเงี้ยก็อาจจะพอรู้จักหมอนทอง
ค่ะ
นะครับแต่อันนี้มันอาจจะไม่ค่อยยั่งยืนสำหรับไทยถ้าเราอยากจะทำ
อืม
branding มันอาจจะต้องใส่ packaging ทำนู่นทำนี่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีนะ คนทำทุเรียนสด นะใส่กล่องอย่างดี เพื่อให้คนซื้อไปมอบกันเป็นของขวัญ
อืม
นะนี่ก็เริ่มเป็นอีกตลาดหนึ่ง นะครับ
อืม
เป็นทุเรียนก็เรียกทุเรียนพรีเมียม
อืม
นะครับตัดแก่หน่อยแล้วก็ส่ง Delivery เลย นะบางคนบอกว่าต้องจองล่วงหน้าแล้วก็ส่งกันไปเลย
อืม
นะครับถึงปลายทางอะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจค่ะก็คือว่าพอดีสัก
เยี่ยม
หลายปีก่อนเหมือนกันนะคะได้ทำโครงการให้กับกระทรวงคมนาคมทำงานวิจัยเนี่ยค่ะเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะคะที่เชื่อมโยง ก็คงทราบดีบ้านเราก็ยังตะกุกตะกักอยู่แต่เขานี่ไปได้เร็วมากอยู่แล้วนะคะก็คิดว่าตอนนี้ ในเชิงของแผนพัฒนาของ ทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยถ้าเกิดมีความเชื่อมโยง เรียกว่าสอดคล้องไม่ต้องไป transload นะคะบ่อเต็นบ่อหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็แล้วก็เป็นรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การขนส่งผักผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนลำไยต่างๆเนี่ยน่าจะทำได้รวดเร็วแล้วก็อยู่ในสภาพดีด้วยเพราะว่าไม่ต้องมีการ handling เยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าก็เป็นที่ทราบดีบ้านเราก็ยังมีประเด็นเรื่อง การยังเป็น broken อยู่นะคะก็มีพยายามทำเชื่อมโยงกันอยู่ในเรื่องของเส้นทางรถไฟอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ มีความพยายามจากกลุ่มผู้ประกอบการ ของเรานะมีข้อเสนอนะกลุ่มผู้ประกอบการที่ทำไทยจีนเนี่ยหนึ่งในข้อเสนอคือเอ๊ะทำไงรัฐบาลจะโยกงบคือแทนที่จะทำจากกรุงเทพไป สระบุรีออกไปโคราชก็ค่อยไล่ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
กว่าจะไปเชื่อมถึงหนองคายมันจะใช้เวลานานนะครับ
ค่ะ ใช่
อืม
อาจจะจัดสรรงบส่วนหนึ่งไปเชื่อม นะสะพานกลับมาจากหนองคายเข้ามานะครับ แล้วอาจจะมาทำสัก2โหนดนะอยู่ที่อุดรหรือขอนแก่นอะไรเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
ครับ อย่างน้อยเชื่อมกับจีนแล้วตรงนั้นมันก็จะเป็นโหนดในการขนส่งนะใครอยากจะขนของไปทางรถไฟก็วิ่งไปที่นั่นแล้วก็ขนต่อไปอันนี้ก็อาจจะ
ค่ะ อือฮึ
อืม
เป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งก็รัฐบาลเขากำลังดูกันอยู่ว่าจะทำได้ไม่ได้อย่างไรแต่ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่อาจจะใช้จังหวะโอกาสของ50ปีความสัมพันธ์เนี่ยนะที่จะบอกว่าเราเชื่อมกับจีนแล้วนะอะไรเงี้ยมันต้องอย่างน้อยตอกเสาเข็มเริ่มต้นกันก็ยังดีครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยค่ะดรคะเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยค่ะว่า
ค่ะ
อย่างน้อยก็เชื่อมลึกเข้ามาในไทย ถึงอุดรใช่ไหมคะหรือถึงขอนแก่น
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอนแก่นโคราชก็เป็นศูนย์รวบรวมและก็กระจายสินค้า ก็
อืม
แทนที่จะต้องวิ่งเข้ามากรุงเทพ ลึกเข้ามาหน่อยก็ให้ไปใกล้เขานิดนึง ค่ะดีค่ะ
อืม ยังไงก็กราบขอบพระคุณดรนะคะที่สละเวลานะคะแล้วก็ท่านผู้ฟังนะคะพี่เนานะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์พรทิพานะคะแล้วก็ทุกท่านนะคะที่มาแลกเปลี่ยนนะคะแล้วก็วรภาในฐานะประธานสมาพันธ์โลจิสติกส์นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า cold chain นะคะจะเป็นหนึ่งในทางรอดนะคะที่ทำให้เราทำน้อยได้มากนะคะหรือว่าเป็นโอกาสในการสร้าง value ใหม่ๆสำหรับ สินค้าไทยบริการไทยนะคะสู่ตลาดจีนนะคะซึ่งเป็นตลาดที่มีกำลังเยอะมากนะคะค่ะ นะคะแล้วก็ไว้เจอกันใน episode ถัดไปนะคะค่ะ
ครับผมได้ครับสวัสดีทุกท่านครับขอบพระคุณ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะขอบคุณมาก
ค่ะขอบ